กำลังจะพานางไปซื้อมือถือ iPhone สิบสี่ Pro Max จะซื้อ สาม เครื่อง วันนี้เจฟฟี่อยู่ตะดกลางถนนกำลังจะพานางไปช้อปปิ้งจะไปซื้อมือถือ คือแบบเบิกบานในใจว่าจะได้อีแม่คือคิดว่าแบบไม่น่าได้ ไปดูกันแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ขับรถไป ก็เลยจะพาเถ้าแก่เหมืองทองหมื่นล้านเดินข้ามถนนตอนนี้อยู่กลางถนนไปสถานีเพลินจิตจะไปไหนแล้วล่ะ แล้วก็ไม่จับเราด้วยโอ๊ยแล้วก็เราจะไปเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อที่จะไปซื้อมือถือ iPhone สิบสี่ Pro Max สีม่วง ไปดูกันว่าจะได้ไหม จะซื้อ สาม เครื่อง ของเขาเครื่องหนึ่งของนางเครื่องหนึ่งแล้วก็ซื้อฝากอีกเครื่องหนึ่ง พาเถ้าแก่มาเดินในแบงคอกตอนนี้อยู่สถานีเพลินจิตไปดูกัน 这里这里，我们是去哦，一个站十六块，你有没有钱？ไปชิดลมค่ะ
สองที่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ啊，给你买，我要拍。
哦，
哇，嗯，我们是在在哪里啊？
一个在
哦，这里这里 E A。唔该晒，Thank you。哈，给我干嘛？给你，不要。โอ้โชคดีมาพอดีเลย เหมือนมาต้อนรับเราเลย ถึงแล้วเซ็นทรัลเวิลด์ ถึงแล้วจ้าเรามาดูกันว่านางจะได้กลับไปไหม ล่าสุดล่าสุดมาเป็นแฟน Apple ใส่ Apple Watch คือนางบอกว่าอยากดูสุขภาพเราก็เลยถามว่าเอาแล้วนาฬิกาหรูแล้วไม่ใส่แล้วเหรอนางบอกว่าเอาไว้ใส่ออกงาน แต่ว่าถ้าทุกวันน่ะต้องใส่มาวัดหัวใจ แก่แล้วนางบอกโอ๊ย全部没有要等四到五星期。
一期有没有？
มีหนึ่งเทเลไบต์ก็ไม่มีใช่ไหมคะ คือไม่มีอะไรเลย什么都没有只有这个สรุปคือไม่มี ไหนๆมาแล้วนางก็เลยบอกซื้อ ยู เอส บี ไปปลอบใจ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท น่าสงสารนางนะสำหรับ iPhone นะ ที่ไหนมีชี้เป้าให้ละกัน这个现在这个是最新的了
三
三อ๋อให้น่าสงสารต้องมาซื้ออุปกรณ์ไปก่อน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็คือใช้บัตรเจฟฟี่รูด เราสายเปย์เปย์ผู้ชาย เดี๋ยวไปคิดดอกเบี้ยเขา สรุปไม่ได้จ้าเข้ามาเดินเซ็นทรัลเวิลด์ก็เศร้าๆกันไปนะจ๊ะ คลิปหน้าพานางไปทำอะไรที่ไหน แล้วจะได้หรือเปล่า iPhone สิบสี่ Pro Max ไปละ บ๊ายบาย
มาดามเหมืองทอง